เทนนิสไทยสุดต้านพ่ายโบลิเวียหล่นหวดเดวิสคัพกลุ่ม 3 รอบภูมิภาค การแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชายรายการเดวิสคัพ 2024 รอบเพลย์ออฟทีมชาติไทยกับทีมชาติโบลิเวียแข่งขันคอร์ตดินที่สนามคลับเดอเทนนิสลาปาสกรุงลาปาสประเทศโบลิเวียเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 67 ตามเวลาท้องถิ่น ช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง เป็นวันสุดท้ายแข่งขันประเภทคู่จำนวน 1 คู่และประเภทเดี่ยวชนมือจำนวน 2 คู่โดยผลวันแรกทีมไทยตามทีมโบลิเวีย 0-2 คู่ประเภทคู่ทีมไทยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยส่ง นัทปรัชญาอิสโรคู่กับบูมกสิดิตสำเร็จมือคู่อันดับ 329 และ 1012 ของโลกตามลำดับลงสนามพบกับเฟเดริโกเซบาลอสและบริสอาเรียสมือคู่อันดับ 92 และ 93 ของโลกตามลำดับผลปรากฏว่าแม้คู่นักหวดไทยเป็นรองด้วยอันดับโลกแต่สามารถดวลแร็กเก็ตกับนักหวดเจ้าถิ่นระดับท็อป 100 ของโลกได้อย่างสนุกโดยเซตแรกยื้อกันถึงไทเบรกและเป็นคู่ไทยที่แพ้ไปอย่างฉิวเฉียดจากนั้นเซต2ก็ยังดวลแร็กเก็ตกันได้อย่างสนุกก่อนคู่ไทยจะเป็นฝ่ายประชัยสรุปปรัชญากับกสิดิตแพ้เฟเดริโกเซบาลอสและบริสอาเรียส 0-2 เซต 6-7 ไทเบรก 8-10 และ 4-6 จากนั้นเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยวชนมือคู่แรกทีมไทยส่งโอเว่นธนเพชรชันท่ามืออันดับ 938 ของโลกที่ติดทีมชาติชุดเดวิสคัพเป็นครั้งที่ 2 แต่ได้ลงแข่งขันเป็นครั้งแรกพบกับบริสอาเรียสซึ่งโบลิเวียส่งลงแทนเมอร์เคลเดนเลียนเดี่ยวมือ 1โบลิเวียมือ 288 โลกผลการแข่งขันปรากฏว่าธนเพชรสามารถสู้กับนักหวดเจ้าถิ่นได้อย่างสนุกเช่นกันแม้เป็นคอร์ตที่ไม่ถนัดก่อนหนุ่มไทยจะประชัย 0-2 เซต 4-6 และ 3-6 ขณะที่ประเภทเดี่ยวชนมือคู่สุดท้ายไม่มีการแข่งขันทำให้ผลรวมจบที่ทีมไทยแพ้ทีมโบลิเวีย 0-4 คู่และหล่นไปแข่งขันในกลุ่ม 3 ระดับภูมิภาคตามลำดับช่วงปลาย 2024 ในขณะที่ทีมโบลิเวียได้แข่งขันรอบเวิลด์กรุ๊ป 2 เดือนกันยายนนี้พันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรผู้จัดการทีมเดวิสคัพไทยกล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณกองเชียร์ที่ติดตามให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ทีมชาติไทยเดินทางไกลมากและอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าว่าต้องเจอกับอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่เบาบางเนื่องจากพื้นที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากรวมทั้งสภาพอากาศแปรปรวนบางวันฝนตกบางวันก็ร้อนขึ้นมาซึ่งก่อนมาคิดว่าไม่น่าส่งผลกระทบกับตัวนักกีฬามากแต่เมื่อมาถึงพบว่าส่งผลมากจริงๆนักกีฬาหลายคนมีอาการปวดศีรษะส่งผลต่อการแข่งขันภาพรวมของการแข่งขันนักกีฬาทำได้ดีมากต้องชื่นชมความใจสู้ของนักกีฬาทุกคนอีกทั้งเห็นว่ากองเชียร์โบลิเวียติดตามผลงานนักเทนนิสไทยตลอดมีการขอลายเซ็นขอถ่ายรูปด้วยสร้างความประทับใจเนื่องจากนักกีฬาไทยเล่นได้ดีกว่าที่เขาคิดไว้ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากทั้งนี้ต้องขอบคุณท่านสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกสมาคมและคณะกรรมการอำนวยการสมาคมทุกท่านที่พยายามส่งเสริมนักกีฬาชุดนี้อย่างต่อเนื่องกระทั่งสู้กับนักกีฬามือสูงๆได้อย่างสนุกสูสี ดร.ธนากรศรีชาพันธ์กัปตันทีมและผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าการแข่งขันวันที่ 2 เป็นการแข่งขันในประเภทคู่ไทยส่งปรัชญากับกสิดิตลงไปเล่นเจอกับคู่มือวางระดับท็อปร้อยซึ่งนักกีฬาได้พยายามสู้อย่างเต็มที่แม้ว่าสุดท้ายจะแพ้ซึ่งทำให้เราแพ้โบลิเวีย 0-3 อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะแพ้แล้วแต่ได้ตกลงกับเจ้าภาพว่าจะแข่งประเภทเดี่ยวอีกหนึ่งคู่ซึ่งได้ส่งธนเพชรฉันทะลงไปเจอกับมือเก๋าของโบลิเวียเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ธนเพชรก็ทำได้ดีทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าโบลิเวียมีจุดแข็งในการเล่นคอร์ตดินที่ยอดเยี่ยมต้องขอบคุณสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยเฉพาะท่านนายกสมาคมและทีมบริหารทุกท่านที่สนับสนุนนักกีฬาให้เดินทางมาแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับอันหนึ่งคณะนักเทนนิสทีมชาติไทยประกอบด้วยแม็กซิมัส พราพลโจนลูกครึ่งไทยออสเตรเลียกสิดิตสำเร็จวิชยาตรงเจริญชัยกุลปรัชญาอิสโรและธนเพชรฉันทะโดยมีพันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรเป๊นอผู้จัดการทีมดร.ธนากรศรีชาพันธ์กัปตันทีมและผู้ฝึกสอนนายวิทยาสำเร็จผู้ช่วยผู้ฝึกสอนและนายวีรพัฒน์สิริจริยาภรณ์นักวิทยาศาสตร์การกีฬา